กาละครั้งหนึ่งในอีกไม่กี่นาที
ซอมบี้บุก นี่มึงจะบอกว่าทุกอย่างเกิดมาจากการที่มนุษย์กินหมาเหรอ นั่นปัญญาอ่อนวะ
กูรู้มาจากในหนังสือพิมพ์ เชื้อพิษสุนัขบ้าที่กลายพันธุ์แล้วแฝงอยู่ในเนื้อหมา เมื่อบริโภคเข้าไปจะทำให้ผู้บริโภคกลายเป็นซอมบี้ แล้วซอมบี้ก็จะฆ่าสิ่งมีชีวิตอื่นจนกว่าทุกอย่างบนโลกนี้จะกลายเป็นซอมบี้
นี่เราจะตายกันหมดแล้วเนี่ย
ไม่ เพราะกูมี นี่
หืมคู่มือเอาชีวิตรอดจากซอมบี้ โดยซันนี่ อย่างแรกเลยนะกุย ไอคนที่เขียนหนังสือนี่ มันเชื่อใจไม่ได้ และ ไอเฮียที่เป็นเจ้าของหนังสือนี่เชื่อใจไม่ได้มากกว่า
ไม่เอาน่านาย กูไม่เคยทำอะไรมึงมาก่อนเลยนะ
ไม่ต้องมาพูด มึงมันเชื่อใจไม่ได้
ใช่แล้ว มึงมันเชื่อใจไม่ได้
ฮอน มึงไปทำอะไรในถังขยะ
กำลังหาข้าวเที่ยงกินอยู่
แล้วมึงไม่กลัวซอมบี้เลยเหรอ
ซอมบี้อะไร
พวกมึงหุบปากได้ยัง กูเป็นคนที่มีคู่มือนี่ พวกมึงต้องทำตามกู ถ้ามึงอยากรอด
ก็ได้
โอเค ข้อแรกเลย หาอาวุธป้องกันตัว นายอยู่ไหน
อย่ามายุ่งกับสมองกู ซอมบี้ทุเรศ
เฮ้ย เฮ้ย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 
เฮ้ยเฮ้ยได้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 
เยี่ยม พวกเราสามารถฆ่าซอมบี้ได้ และยังสามารถหาอาวุธป้องกันตัวได้ด้วย ข้อต่อไป หาเสบียงและสิ่งจำเป็น
งั้นเราก็หาเสบียงจากกระเป๋าไอ้นี้เลยดี
เออเออไม่ได้ ตามกฎข้อที่สาม ห้ามหาเสบียงในกระเป๋าศพ
แต่กระเป๋าไอ้นี่ดูมีของเยอะดีนี่
กูบอกว่าไม่ไง
งั้นกูเก็บของไว้คนเดียวก็ได้
เป็นความคิดที่ดีมากที่เรามาหาเสบียงกันในซุปเปอร์มาร์เก็ต
ก็เหงียอยู่แล้ว อุ้ย
หวัดดีเพื่อน
เฮ้ยบอล
กูนึกว่าพวกมึงตายกันหมดแล้วซะอีก เดี๋ยวฮอนเป็นอะไร ช่างมันเถอะ แต่พวกมึงต้องมาหาเสบียงกันแน่เลย กูก็ด้วย ดูนี่ ผักที่แสนจะเต็มไปด้วยวิตามิน กินผักแล้วแข็งแรงรู้หรือเปล่า
ใช่ พวกเราก็คิดที่จะกินผักอยู่เหมือนกัน ในนรก
ไอ้เลวเอ้ย มึงทำอย่างนั้นทำไม
ข้อปฏิบัติข้อที่สี่ ศัตรูที่อันตรายมากกว่าซอมบี้ก็คือมนุษย์ด้วยกัน
แต่มันดูขัดกับข้อห้ายังไงก็ไม่รู้ดิ จากข้อสี่แสดงว่ามนุษย์ควรอยู่เป็นกลุ่ม
กูไม่เข้าใจ
ช่างเถอะ กูก็ไม่เข้าใจ
วิ่งสุดชีวิตเลยอีหนู รีบวิ่งหนีไปทางหนีไฟเร็ว แล้วรีบหนีไปทางหลังร้านดีกว่า โอเคนะหนีไปทางหน้าร้านแบบโง่ๆเลยก็ได้
บันไดเลื่อน
ไอ้นายมึงไม่ต้องสนวิ่งต่อไป
น่ากลั
เฮ้ย ไม่นะ อย่าไป
ช่างมันเถอะกุย พวกเราก็อยู่ได้ถึงไม่มีมัน
เหรอ แล้วถ้าเกิดปัญหาการถูกปล้นโดยโจรห้าร้อยล่ะ
หยุด อย่าขยับ มากับเราซะถ้าไม่อยากตาย
ว้ายโจรห้าร้อย
โจรเหรอเปล่าเราเป็นคนของรัฐบาลแต่บางครั้งคนก็ชอบเข้าใจผิด แต่ช่างเถอะ มากับเราซะดีๆ
นั่งเก้าอี้สบายไหม
มึงต้องการอะไรจากกู
เฮ้ย กูบอกให้มึงเอาเก้าอี้มาให้เด็กนั่ง ไม่ใช่ให้ทรมานเด็ก โอเคเด็กๆอย่างที่บอกพวกเราเป็นคนของรัฐ มีหน้าที่ปกป้องประเทศด้วยระเบิดนิวเคลียร์ และนี่คือแผนกู้ชาติของเรา พวกเราอยากให้เธอนำระเบิดนี่หนีไปทางประตูหลัง แล้วขึ้นเฮลิคอปเตอร์ เมื่อเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไประยะหนึ่งก็ทิ้งระเบิดลงมาตูม ช่วยประเทศไทยไว้ได้แล้วง่ายนิดเดียว
เฮียเอ้ยง่ายอย่างนี้แล้วทำไมไม่ทำเองล่ะวะ
เฮ้ย
มีปัญหาอยู่สองอย่าง อย่างแรกเลยนะ ประตูหลัง มันค่อนข้างเก่าและขึ้นสนิม ถ้าเปิดประตูมันอาจจะเกิดเสียงน่ารำคาญจนเรียกซอมบี้นับล้านตัวเข้ามา ซึ่งเราจะเป็นคนถ่วงเวลาไว้ให้ และอีกอย่าง พวกเรานั่งเฝ้าไอ้ระเบิดนี่จนขาเป็นเหน็บชา ไม่สามารถเดินไปไหนเกินระยะสิบเมตรได้
เจอรี่เห็นผ้าอ้อมใช่หรือเปล่า
เด็กๆ นี่ลุงบุญโชค คนขับเฮลิคอปเตอร์ของพวกเธอ อย่าลืมเอาไปด้วยล่ะ โอเค รู้ทุกอย่างแล้ว เตรียมตัว
เดี๋ยวแล้วข้างนอกเราจะเจอกับอะไร
อย่างมากก็แค่ซอมบี้สี่ห้าตัวแล้วนะกระจอก
นายมึงลุยเลย เดี๋ยวกูกับฮอนดูหลังมึงให้
โชคดีนะเด็กๆ เพื่อประเทศไทย
ก็ไม่ถึงสิบเมตรนี่
น้ำตาแทบไหล
พวกมึงไม่รอดหรอกถ้าไม่มีกู
มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
เฮลิคอปเตอร์รับน้ำหนักคนสี่คนระเบิดนิวเคลียร์แล้วมาสองตัวไม่ไหว
งั้นเราก็แค่โยนของไม่จำเป็นออกไป
ว้าย มันไม่ได้ผล
อาจจะเป็นเพราะมึงยังไม่ได้ทิ้งระเบิดนิวเคลียร์หนักสิบตันนี่ก็ได้
นั้นเราก็ไม่จำเป็นต้องโยนฮอนออกไปใช่ไหม
ใช่
กูไม่ตาย
แต่
ประเทศไทยปลอดภัยแล้ว
ไม่อยากเชื่อว่าเราจะรอด
พวกเราไม่ได้แค่รอด เราฆ่าซอมบี้กิน
เฉาก๊วยชากังราว
และช่วยประเทศไทยไว้ แถมยังได้นั่งเฮลิคอปเตอร์ที่มีคนขับมากประสบการณ์อย่างลุงบุญโชคด้วย ฉันขับไม่เป็น เดี๋ยวจริงดิ
เฮีย